แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น แปด รอง เจ็ด ครับผม ตัวเน้น แปดสอง กับ เจ็ดสี่ นะครับ เด่น แปด รอง เจ็ด เน้น แปดสอง กับ เจ็ดสี่ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม และสำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่สามครับผม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นแปดครับผม เด่นแปดรองเป็นเจ็ดนะครับ เด่นแปดรองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้นะครับผมแปดแปดสองครับ ส่วนรองสามตัววันนี้ครับผม เจ็ดเจ็ดสี่ครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาแปดแปดสองครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็เจ็ดเจ็ดสี่ครับผมสามตัวรองครับผม มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นแปดครับผมเด่นแปดเด่นสามตัวแปดแปดสองนะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้แปดสองครับผม เด่นแปดรองเจ็ดนะครับผมเด่นรองรวมกันแปดเจ็ดครับ แล้วก็สุดท้ายเลยแปดแปดครับผม รองเจ็ดครับผมรองเจ็ดรองสามตัวเจ็ดเจ็ดสี่นะครับผม รองเจ็ดรองสามตัวเจ็ดเจ็ดสี่ครับผมก็จะตัดสองตัวรองได้เจ็ดสองครับผม เจ็ดสี่ครับ เจ็ดสองนี่เราก็จะแปลงมาจากเจ็ดเจ็ดนะครับผมเจ็ดสองตัวครับผม อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้เลขตัวเลขประมาณนี้นะครับผมวันนี้ไม่มีตัวกันนะครับตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นแปดรองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวแปดแปดสองรองสามตัวเจ็ดเจ็ดสี่ครับผม เด่นแปดรองเจ็ดนะครับเด่นสามตัวแปดแปดสองรองสามตัวเจ็ดเจ็ดสี่ครับผม เด่นสองตัวนะครับผม แปดสอง แปดเจ็ด แปดแปด รองสองตัว เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด ตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับ แปดสอง แปดเจ็ด แปดแปด รองสองตัว เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด ตัวกันไม่มีครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นแปดรองเจ็ดนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นแปดรองเจ็ดครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่แปดสองครับผม แปดสองกับเจ็ดสี่นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดสองกับเจ็ดสี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ